ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เหลือเท่าไหร่คะ
สอง
เหลือสองเก่งจัง
เก้าลบสี่
เก้าลบสี่
หนึ่ง สอง สาม สี่
อ้าวเหลือกี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้เลขห้าเขียนได้ถูกต้องนะคะ โอ้ยเก่งเก่งมากเลยลูกต่อไปลูกต่อไป ต่อไปค่ะ
เจ็ด ลบหนึ่ง
โอ้ อะเหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้เหลือหก
เลขหกเขียนยังไงคะแม่
ก็หัวอยู่ข้างล่างไงคะลูก
ค่ะ
ค่ะหัวอยู่ข้างล่างไงใช่ค่ะ
แบบ แบบนี้เหรอ
<laughs> มาทางนี้ลูก
กลับได้แล้วเหรอ
อ่าลบออกจ้าเขียนกลับด้านค่ะ
ค่ะ
เขียนแบบนั้นแหละแต่หนูเขียนกลับด้านเฉยใช่ค่ะ อ่ะต่อไปค่ะลูกต่อไปอืมอ่ะต่อไปค่ะ
แปดลบ เจ็ด
อ่าแปดลบเจ็ด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
อ่าแล้วดอกไม้กี่ดอกโอ้ยเก่งจังเลย
หนึ่ง
เก่งมากเก่งมากอ่ะต่อไปค่ะ
ห้า เจ็ด ลบ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่
เหลือเท่าไหร่
สาม
เก่งมากเลยค่ะ อ่ะต่อไปลูกโอ้อันนี้เขียนละอ่ะต่อไปนี่ค่ะ นี่ไงนี่ไงข้อนี้ยัง้ไม่ซ้ำเลย
เกา
ทำข้อนี้ก่อน
เก้า
อ่ะไม่ใช่เก้าแล้ว
ไม่ใช่ แปดลบ
แปด
สอง
แปดลบสอง
โอ้เป็นหัวใจอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
ค่ะอ่ะลบลูกลบสอง อ่าทีนี้ เหลือเท่าไหร่คะ นับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ คนละอันแล้วนี่แปดลบสองอยู่นี่ลบออกสองแล้วเหลือกี่ดอก
อืม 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 รอบนี้กันนะคะ
หืมลบทำไมอันนี้ถูกต้องแล้วไงก็ลบออกสี่ดอกถูกต้องแล้วค่ะไม่ต้องทำมาทำข้อนี้
อืม อืม
อืมแปดลบสองเหลือเท่าไหร่คะนับลบออกสองแล้วเหลือเท่าไหร่เนี่ย นับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าเหลือหก
เลขของเขียนยังไงอ่ะ
นี่ไงเลขหกนี่
เจมิเจมิ
นี่ไง
อาปากกาปิกาป